ก่อนขึ้นไปนมัสการรอยพุทธบาท เราก็จะมาไหว้พระพุทธองค์นี้ก่อนด้านหน้า นี่ก่อนถึงรอยพุทธบาทที่เขาวงพระจันทร์ เมื่อไหว้พระ ก็ให้ถอดรองเท้า นี่คือรอยพุทธบาท รอยที่สี่ตามตำราบอกว่าอยู่ที่นี่โยนกปุระ อยู่ที่โยนกก็คืออยู่ที่นี่เนี่ยโบราณว่าอย่างนั้นนะเพราะที่นี่เป็นเมืองเก่าเขมรเลยลพบุรีเนี่ย ยุคดั้งเดิมโบราณแต่ขอมอยู่นู่น เขาว่าของจริงเลยเขาว่างั้น ว่าจริงก็ว่าตามถือมาแต่สืบมา อยู่บนยอดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ นี่ดูให้ดี บันไดทางขึ้นเป็นเช่นนี้ เขาวงพระจันทร์ลพบุรี โยนกปุเร คือเมืองโยนก เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆว่า เป็นอย่างไร